กูภูมิใจในตัวมึงมากนะวิน นี่คือข้อความที่กลั่นออกมาจากความรู้สึกของเสี่ยโบ๊ท ณัฐเดช วชิรรัตนวงศ์ นายใหญ่แห่งค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ ภายหลังจากได้วิดีโอคอลข้ามประเทศ พูดคุยกับเพชรมรกตเพชรยินดีอะคาเดมี่ ในวันที่เขาต้องพบกับความผิดหวังครั้งใหญ่ เสียเข็มขัดแชมป์โลกวันแชมเปี้ยนชิพ muaythai รุ่นเฟเธอร์เวท ให้กับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทย ทั้งที่เขาพยายามสู้อย่างเต็มที่ และงัดฟอร์มการชกที่ดีที่สุดในชีวิตออกมา แต่ก็ยังไม่สามารถชนะใจกรรมการ สาม ท่านได้ พ่ายแพ้ไปอย่างสุดแสนเจ็บปวด มวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า ขอนำเสนอเรื่องราวอีกด้านของผู้แพ้ที่ใครหลายคนอาจยังไม่เคยรู้ ผู้เคยปราบยอดมวยระดับแสนชัย ก่อนกลายมาเป็นแชมป์โลกมวยไทยคนแรกของวันแชมเปี้ยนชิพในรุ่นเฟเธอร์เวท เพชรมรกตผลักดันตัวเองมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร และทำไมเขาถึงเป็นนักชกที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับเสี่ยโบ๊ท แม้ในวันที่พ่ายแพ้ไม่ได้มีเข็มขัดแชมป์ประดับบ่าเหมือนวันวาน เพชรมรกตมีชื่อจริงว่านายนพดล ดรุณพันธ์ ชื่อเล่นวิน เกิดเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ภูมิลำเนาเป็นชาวอำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นบุตรของนายสมบูรณ์และนางหนูดรุณพันธ์ เริ่มหัดชกมวยครั้งแรกตอนอายุ เก้า ขวบ ใช้ชื่อว่ามาวินลูกแอนเจ็ด จากนั้นก็เก็บเกี่ยวกระดูกประสบการณ์ในสังเวียนมวยภูธรนับร้อยไฟต์โดยได้ครูออสพิบูล เจ้าของค่ายมวยศิษย์ออสพิบูลเป็นผู้ปลูกปั้นสร้างสรรค์ ก่อนที่จะเข้ามาอยู่ในเมืองกรุงตอนอายุ สิบหก ปี ภายใต้การสนับสนุนของมิตรนคร และแจ้งเกิดอย่างรวดเร็วในชื่อเพชรมรกตวสังประภัย โดยเจ้าวินได้ย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ในการดูแลของเสี่ยนาวิรัตและเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ สองบิ๊กบอสแห่งค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เพชรมรกตใช้เวลาไม่กี่ปีก็พุ่งพรวดขึ้นมา เป็นยอดนักชกแถวหน้าของศึกเพชรยินดี โดยรูปร่างโครงสร้างสรีระที่สูงยาว บวกกับสไตล์การชกที่เป็นมวยเข่าเหนียวแน่น ป้องกันตัวดี เป็นประเภทจงอางหวงไข่ ที่ใครก็กินเขายาก มีลูกสาดแข้งที่หนักแรงได้การทำให้เพชรมรกตมีสถิติแพ้น้อยมากในการชกมวยไทย ห้า ยก โดยเขาเคยเอาชนะนักมวยระดับพการ อาทิ วันชัยสอกิติศักดิ์ พนมลุงเล็กเกียรติหมู่เก้า เพชรพนมลุงเกียรติหมู่เก้า ขวัญข้าวมรัตนบัณฑิต เพชรอู่ทองอขวัญเมือง ยอดพนมลุงจิตเมืองนนท์ ชูเจริญดาบลันสารคาม ฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทย เพชรบุญชู เอฟ เอ กรุ๊ป เสกสรรอ้อขวัญเมือง โพแก้วฝนจ้างชลบุรี รวมไปถึงอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่อย่างวันเฮงมีนะโยธิน ก็เคยโดนเพชรมรกตเล่นงานมาแล้ว และไฟที่เป็นเกียรติประวัติของชีวิตเจ้าตัวที่สุด คงหนีไม่พ้นการเอาชนะแสนชัย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม โคตรมวยสารคาม ซึ่งการพ่ายแพ้ต่อเพชรมรกตคือแมตช์สุดท้ายในชีวิตที่แสนชัยพบกับความปราชัย เพราะหลังจากนั้นอีกนับร้อยไฟแสนชัยไม่เคยแพ้ใครอีกเลย ด้วยความที่เป็นนักมวยขยันมีความตั้งใจ ระเบียบวินัย และสไตล์การชกต่อกรด้วยยาก แพ้ยาก และหาคู่ชกในไทยเริ่มไม่ได้แล้ว เจอแต่มวยหน้าเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา เนื่องจากเป็นมวยเวทใหญ่มีคู่ชกน้อย เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชจึงตัดสินใจส่งเพชรมรกตเป็นนักมวยคนแรกของค่ายเข้าไปเซ็นสัญญากับวันแชมเปี้ยนชิพตั้งแต่เมื่อ สี่ ปีก่อน แล้วเพชรมรกตก็สร้างชื่อเสียงและกวาดรางวัลความสำเร็จมาให้กับค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ในเวทีวันแชมเปี้ยนชิพเริ่มจากการข้ามไปชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ฝากผลงานชิ้นโบแดงคือการเอาชนะคะแนนจอร์จิโอเปโตเซียนแม้ภายหลังจะถูกประท้วงและต้องรีแมตช์กันและผลการแข่งขันเพชรมรกตเป็นฝ่ายพ่ายแพ้คะแนนไปแต่การเอาชนะยอดนักชกระดับเปโตเซียนในกติกาคิกบ็อกซิ่งได้ก็แสดงให้เห็นว่าเพชรมรกตเป็นอีกหนึ่งนักสู้ชั้นนำของโลกอย่างแท้จริง ต่อมาเมื่อวันแชมเปี้ยนชิพเปิดโอกาสให้เพชรมรกตชิงแชมป์ใหม่ที่ว่างอย่างเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทเขาก็ไม่ปล่อยให้โอกาสหลุดมือด้วยการเอาชนะคะแนนพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่มาชกแทนจามานยูซุพอฟจากนั้นก็ป้องกันแชมป์โลกสมัยแรกด้วยการเอาชนะคะแนนยอดนักชกระดับตำนานอย่างยอดแสนไกลตามด้วยการน็อกแมกนัสแอนเดอร์สันผู้ท้าชิงชาวสวีเดนในการป้องกันตำแหน่งสมัยที่สองแต่น่าเสียดายที่หลังจากนั้นด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้เพชรมรกตกลายเป็นแชมเปี้ยนดวงอาภัพเพราะเจ้าตัวมักไม่ค่อยถูกจัดป้องกันตำแหน่งเหมือนกับแชมป์โลกคนอื่นๆที่ได้คิวชกตลอดโดยเพชรมรกตต้องรอคิวนานถึงสองปีกว่าจะได้ป้องกันแชมป์โลกสมัยที่สามกับจิมมี่วีโน่คู่ชกชาวฝรั่งเศสด้วยความที่เพชรมรกตล้างเวทีไปนานทำให้เกมการชกในวันนั้นเพชรมรกตต่อยได้ต่ำกว่ามาตรฐานส่วนทางกับวิโน่ที่ชกได้ดีเป็นพิเศษมีความตั้งใจสูงมากที่จะโค่นแชมป์โลกชาวไทยแต่เพชรมรกตก็พลิกเกมได้ในยกที่สี่จากการต่อยหมัดเรียกนับก่อนแซงเอาชนะไปได้แบบลุ้นระทึก หลังจบเกมเพชรมรกตถูกวิจารณ์อย่างหนักว่าชกได้ไม่ดีซึ่งเจ้าตัวก็ได้ขอโทษแฟนกีฬาชาวไทยและรับปากว่าไฟต์ต่อไปจะปรับปรุงและตั้งใจจะชกให้ดียิ่งขึ้นกว่าเดิมแม้เขาจะต้องมาเจอกับผู้ท้าชิงที่ดีกรีไม่ธรรมดาอย่างตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่ทั้งสดทั้งหนุ่มและกำลังมาแรงสุดๆจนหลายคนมองว่าไฟต์นี้เพชรมรกตเป็นรองเยอะทั้งอาวุธมวยความหลากหลายรวมถึงความรวดเร็วแต่เพชรมรกตก็ไม่สนคำพูดเหล่านั้นเขาพยายามก้มหน้าก้มตาฝึกซ้อมเคี่ยวกรำตัวเองอย่างหนักเตรียมตัวมาเป็นอย่างดีหวังจะชกให้แฟนมวยประทับใจและรักษาเข็มขัดแชมป์โลกของวันแชมเปี้ยนชิพที่เหลือเพียงแค่เส้นเดียวในค่ายเพชรยินดีอะคาเดมี่ให้คงอยู่ต่อไป น่าเสียดายที่หลายอย่างกลับไม่เป็นดั่งใจ ไม่ว่าจะเรื่องของการเดินทางที่ต้องชั้นประหยัด ต่างจากเดิมที่แชมป์โลกได้นั่งชั้นธุรกิจ รวมถึงการที่เสี่ยโบ๊ทหัวหน้าค่าย ไม่ได้รับอนุญาตเข้าชมเกมได้ เนื่องจากถูกจำกัดโควตา จึงทำให้ขวัญกำลังใจของเพชรมรกตเสียไปไม่น้อย แต่ตลอด ห้า ยก เพชรมรกตก็พยายามเรียกฟอร์มที่ดีที่สุดออกมาสู้กับตะวันฉายได้อย่างสนุก สุดมัน ทำให้เกม ห้า ยกไม่มีเบื่อ เป็นคู่ muaythai ที่ต่อสู้กันได้อย่างสมศักดิ์ศรี และมีหลายจังหวะเช่นกันที่เพชรมรกตต่อยหมัดเข้าเป้า ทำเอาตะวันฉายหน้าสะบัดเหมือนกัน ครบ ห้า ยก เพชรมรกตแสดงความมั่นใจอย่างเต็มที่ว่าตนเองชนะได้แน่ๆ แต่ทว่าผลการตัดสินกลับเป็นทางด้านตะวันฉายชนะคะแนนไป ทำให้เพชรมรกตได้แต่ก้มหน้ายอมรับผลการแข่งขัน ทั้งที่เขาพยายามอย่างสุดความสามารถแล้ว
New undisputed one featherweight Muay Thai champion of
แต่ในวันที่เพชรมรกตต้องผิดหวังก็มีสายวิดีโอคอลจากคนที่ดูอยู่ทางบ้านอย่างเสี่ยเนาและเสี่ยโบ๊ทก็ดังขึ้นมา พร้อมคำพูดที่บอกว่าวิน กูภูมิใจในตัวมึงมาก วันนี้มึงชกได้ดีที่สุดในชีวิตเลย โดยไม่มีคำไหนที่ตำหนิฟอร์มการชกของเขาเลย เพราะทุกคนต่างเห็นแล้วว่าเพชรมรกตทุ่มเทแค่ไหน และพยายามอย่างสุดกำลังความสามารถแล้ว นี่แหละครับ เรื่องราวของเพชรมรกตสุดยอดนักสู้ชาวไทย ที่ครั้งหนึ่งเคยสร้างชื่อเสียง และความสำเร็จแก่ประเทศไทย จากการครองตำแหน่งแชมป์โลก muaythai ของวันแชมเปี้ยนชิพมาอย่างยาวนาน ถึงแม้ว่าไฟต์ล่าสุดจะพ่ายแพ้ลงมา แต่เชื่อว่าเขาสามารถเอาชนะใจคนดูจำนวนมากไม่น้อยเลย จากฟอร์มการชกในไฟต์ล่าสุด เพื่อนๆ สนใจประวัติด้านไหนของวงการมวย หรือประวัตินักมวยคนไหน สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ และหากผิดพลาดประการใด ก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วย และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรามวยเด็ด เจ็ดแปดเก้า